สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ กับหัวข้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเหลือคุณเรื่องอะไร มารับพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆไปนะคะ ดูซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเหลือคุณเรื่องอะไรในช่วงนี้นะคะ Courage Be courageous and stand up for your belief. Courage ความกล้าหาญนะคะ The Thinking Man. Far away places. Fire. โอ้ พลังงานดูร้อนแรง โอเค สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเหลือคุณเรื่องอะไร Nine of Raphael เก้าถ้วยนะคะ Make a wish dreams become reality a joyful time of life เลิศ Queen of Gabriel Queen of Gabriel ก็คือ Queen ไม้นะคะ You can do anything right now. Go after what you want. The ability to attract helpful people. ว้าว ก็ดูสอดคล้องกับไพ่ใบนี้ Courage นะคะ คุณเขาบอกว่าคุณสามารถทำอะไรก็ได้อะในตอนนี้ อยากทำอะไรก็ทำได้เลยนะ กล้าหน่อย กล้าหน่อย คุณทำได้ ไม่ต้องกลัว เมื่อกี้มันเด้งออกมาหลายใบนะคะ ก็เลยเอามาสับใหม่ Knight of Ariel Knight of Ariel There is so much to accomplish. Make a very detailed plan. Being watched over by someone kind. Ariel นี่น่าจะเป็นอะไรเอ่ย เดี๋ยวนะ เหรียญ อัศวินเหรียญ ว้าว ไพ่ใบสุดท้ายดีมากค่ะ Six of Gabriel ไพ่ Victory ของเรานั่นเองก็คือ ไพ่แห่งชัยชนะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ โอเค สิ่งที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเหลือคุณ ช่วยเหลือคุณในเรื่องอะไร ช่วยเหลือคุณในเรื่องของความกล้า ช่วยเหลือคุณในเรื่องที่ คุณกลัว คุณกลัวอะไรอยู่ คุณกลัวคุณไม่กล้าทำอะไร คุณกังวล คุณมีความแบบหวาดระแวง หรือมีความที่แบบ คิดแล้วคิดอีก บางคนอาจจะเป็นเรื่องงาน อยากจะทำบางสิ่งบางอย่าง แต่ไม่กล้าลงมือทำสักที กลัวนู่น กลัวนี่ กลัวนั่น สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยคุณ ช่วยดลจิตดลใจคุณ หรือบางทีก็จะช่วยแบบว่า ดลใจให้คุณไปเห็นอะไรบางอย่าง แล้วเป็นแรงกระตุ้นผลักดันคุณให้คุณมีความกล้า กล้าที่จะลงมือทำ เพราะอะไร เพราะท่านบอกว่า คุณไปได้ไกลกว่านี้ คุณไม่ได้ คุณดวงของคุณน่ะ ไม่ควรจะหยุดอยู่แค่นี้ มันจะต้องเติบโต มันจะต้องเจริญก้าวหน้า มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะลงมือทำ Fire แล้วก็ Queen ไม้ มันดูแบบมีแรงกระตุ้น มันดูมีแบบ passion นะคะ คุณอยากทำอะไร คุณทำได้เลยในตอนนี้ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถ คุณมีความโดดเด่น ดึงความสามารถ ดึงความโดดเด่นของคุณออกมา เอามาใช้ คุณทำได้ เขาจะคอยช่วย support คุณ ให้ทุกอย่างที่คุณปรารถนาเนี่ย มันสำเร็จลุล่วง Nine of Raphael เขาบอกว่า make a wish เห็นไหมคะ dream become reality สิ่งที่คุณใฝ่ฝัน สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณอยากจะได้ อยากให้มันเกิดขึ้น มันกำลังจะเกิดขึ้นจริง ขอเพียงแค่คุณต้องกล้าๆหน่อย คุณต้องกล้าลงมือทำ อยากได้อะไร คุณก็โฟกัสไปที่สิ่งสิ่งนั้น นะคะ มันอาจจะแบบไม่ได้รวดเร็วหนังใจ ไม่ได้รวดเร็วแบบ พลิกฝ่ามือภายในวันสองวัน มันอาจจะต้องมีเวลา นะคะ เพราะว่าอัศวินเหรียญ มันช้าแต่มันชัวร์ ช้าแต่ชัวร์และสุดท้ายปลายทางของคุณเนี่ย คุณจะพบกับความสำเร็จ ประสบความสำเร็จแน่นอน ไพ่ปิดท้ายก็ดี ไพ่เปิดหัวมาก็ดีนะคะ บางคน คุณอาจจะไปได้ดีต่างถิ่นต่างแดนก็เป็นไปได้นะคะ บางคน อาจจะบอกว่า อยากอยู่ใกล้บ้าน แต่บางทีอะ ดวงมันก็ ดวงกับความอยาก มันก็ไม่เหมือนกัน ใช่ไหมคะ บางคนแบบว่า อยากอยู่ใกล้บ้าน อยากทำงานอยู่แถวแถวบ้านอะแบบสะดวกสะดวกไม่ต้องย้ายไปที่ไหน แต่คุณเชื่อไหมถ้าดวงของคุณน่ะ มันจำเป็นจะต้องไป วันหนึ่งมันจะต้องมีเหตุให้คุณได้ไปจนได้ บางคนมีโอกาสที่จะแบบไปได้ดีต่างถิ่นต่างแดน คือไปได้ดีไกลๆบ้านนะคะ หรือบางคนนะ อาจจะหมายถึงอย่างที่บอก ดวงคุณมันไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้ คุณควรจะไปได้ไกลกว่านี้ ไปได้สูงกว่านี้ Far away places get ready for new horizon คือ คุณอาจจะกำหนดขอบเขตของคุณว่า คุณทำได้แค่นี้แหละ ขอบเขตของคุณอยู่แค่ตรงนี้ คุณมาสุดเขตแล้ว แต่มันไม่ใช่เลย ขอบเขตคุณอะมันยืดออกไป มันไปได้ไกลกว่านี้อีก ขอแค่ คุณกล้า คุณมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ คุณสามารถทำได้ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณกล้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ คุณปรารถนาอะไร อันนี้ถามใจคุณดู คุณอยากได้อะไร สิ่งที่คุณอยากได้ สิ่งที่คุณต้องการอะ มันอาจจะแบบไม่ได้มาในรวดเร็ว วันสองวันสามวัน แต่สุดท้ายปลายทางคุณจะได้มันแน่นอน แต่ถ้าคุณหยุดนิ่งอยู่เฉยๆ ไม่ทำอะไรเลย โอกาสที่คุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการอะ มันยิ่งยากเข้าไปใหญ่ หรือมันอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ เพราะดูแล้วเนี่ย ไพ่เหมือนจะบอกว่าคุณต้องลงมือทำ อย่าอยู่เฉยๆ เพราะไพ่มันดูแบบ มีแรงกระตุ้นนะคะ กระตุ้น มีการเคลื่อนไหว มี movement มี เหมือนต้องทำอะไรสักอย่าง ต้อง take action อะ ไพ่มันดูไม่นิ่งอะค่ะ เข้าใจเนาะ คือมันดูแบบอยู่เฉยๆแล้วไม่ได้อะ แต่ถ้าทำลงมือทำ มีโอกาสที่จะได้ในสิ่งที่หวัง มีโอกาสจะได้ในสิ่งที่ปรารถนาแน่นอน เพราะฉะนั้นก็เอาใจช่วยนะคะ ขอให้สิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ยสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีโดยเร็ว คุณไม่ต้องกลัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคอยหนุนหลังคุณอยู่คอยช่วยคุณอยู่ เขาจะทำให้คุณประสบความสำเร็จให้ได้ ขอแค่คุณอาจจะต้องให้ความร่วมมือด้วย เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ช่วยเหลือคุณได้ดวงของคุณ support คุณได้ แค่ 30%ที่เหลือ 70%เนี่ย มันคือการ take action ของคุณ คือถ้าคุณไม่ทำอะไรเลยคุณอยู่เฉยๆ คุณก็จะไม่ได้ในสิ่งสิ่งนั้นน่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้ ใครก็ช่วยคุณไม่ได้เหมือนกันนะคะ โอเค ก็จบการอ่านไพ่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ